สถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยาครับ วันหนึ่งขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เป็น พนักงานสอบสวนเวรนะครับ
คุณคนนี้ขึ้นมาแจ้งความจะฟ้องหมอเรื่องจ่ายยาผิด
เนี่ยตกลงคุณแน่ใจนะว่าคุณจะฟ้องหมออ่ะ
ผมแน่ใจ
อ่าแล้วคุณจะฟ้องหมอเรื่องอะไรอ่ะ
หมอจ่ายยาผิด
จ่ายผิดยังไง
ก็ดูที่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เอ้ามันเป็นยังไงล่ะ
ก็ก็เนี่ยแบบอืมมันมันมันแบบมันไม่มันไม่ค่อยดีอ่ะมันมันมันแย่อ่ะ
อ้าวมันแย่ตกลงเป็นอะไรแย่ยังไงใครจ่ายยาผิดผิดแล้วเป็นไงพูดให้รู้เรื่องสิ
เอ้าแล้วแย่ยังไงล่ะ
ก็มันแบบมัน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 ไม่ค่อยสบายอ่ะแล้วแบบ
ยังไงไม่สบายอะไรเราเนี่ย
มัน มันไม่ค่อยดีอ่ะเข้าใจไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเนี่ยตั้งแต่ผมฟังคุณมาทั้งหมดนะผมยังไม่เข้าใจเลยแล้วตกลงคุณรู้ได้ไงว่าหมอจ่ายยาผิดเนี่ย
อ้าวถ้าเกิดมาจ่ายยาผิดแล้วผมจะเป็นบ้าเหรอถ้าเกิดมาจ่ายยาผิดแล้วผมจะเป็นบ้าเหรอ
อุ้ยเอาบ้าเหรอตกใจหมดเลยตกลงเป็นบ้าเหรอเนี่ยแล้วจะทำยังไงต่อ
นี่คุณเป็นบ้าเนี่ย
อ้าวก็บ้าเลย เฮ้ย นี่ไงไอ้หมอนี่ไงที่มันจ่ายยาผิดผมเลยเป็นบ้าเลย
ขอโทษนะครับคุณตำรวจพอดีเขาหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ ครับครับครับ ไปเร็ว
เออคนบ้าจริงๆด้วยยังจะไปว่าหมอเขาอีกแกน่ะบ้าตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หมอเขาจ่ายยาผิดแล้วบ้าตกลงเป็นคนบ้าหลุดมาเนี่ยนะ ทำเอาตำรวจเกือบบ้าเลยนะนั่น
นี่เป็นคนไข้ของเขาซึ่งสติไม่ดีก็พาก็พาตัวกลับไปคือสน.สมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยจะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาครับ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกเพชรสงครามเพชรย้อยพนักงานสอบสวนสบหนึ่งสนสมเด็จเจ้าพระยาเจ้าของเรื่องจ่ายยา